เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับทางท่านนายกรัฐมนตรีเนาะก็ขอความร่วมมือจากธนาคารต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบงก์พาณิชย์แล้วก็แบงก์ของรัฐให้ช่วยลดดอกเบี้ยหน่อยเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ก็คือให้ช่วยลด อัตราการผ่อนหน่อยเพราะว่ามันจะได้กระตุ้นหลายๆอย่างเนาะคือมันเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายด้วยเพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นมานิดนึงอ่ะมันก็เยอะนะสำหรับอัตราการผ่อนบ้านหรือผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ หลายๆธนาคารนะครับเขาก็มีการขานรับเรียบร้อยในการปรับลดดอกเบี้ย แต่ต้องไปเช็คนะครับว่ามีธนาคารไหนบ้างอะไรยังไงแล้วลดไปเท่าไหร่ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าทางแบงก์ชาติก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณในการที่จะมีการปรับลดดอกเบี้ยแต่อย่างใดแต่ว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปขอความร่วมมือจากธนาคารโดยตรงนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นแบงก์พาณิชย์ต่างๆคือแบงก์รัฐเนี่ยยังไงเนี่ยเขาก็มีมาตรการอยู่แล้วเพราะว่ารัฐสามารถ ดูแลได้นะแต่ว่าถ้าเป็นแบงก์พาณิชย์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละแบงก์เนี่ยจะลดให้อะไรยังไงเท่าไหร่แล้ว definition ของคำว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยจะยังไงจะดูจากยอดเงินกู้หรืออะไรอย่างนี้ต่างๆก็ไปศึกษารายละเอียดได้ครับ